三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไอ้สัตว์ตามโลกธาตุ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับพี่เช่นเดิมกันเลยนะครับผมหลายๆคนคิดถึงกันไหมนะครับผมตอนนี้พี่ก็ที่จะบอกว่าตอนนี้พี่ย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะครับผมอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หลายๆคนนะก็ เคยสอบถามเข้ามาครับ
เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนี่เองนะครับผมนะ ตอนนี้พี่ก็จะมาแนะนำเหรียญ
ที่เราควรจะมีควรจะจัดไว้นะครับผมนะว่ามีเหรียญแบบไหนบ้างเหมาะกับสายอะไรบ้างนะครับผมและเหรียญไหนมันติด meta นะเออนะครับบางบางอันก็อาจจะมีเหรียญอีเวนต์บางคนไม่มีนะครับผมนะพี่ก็จะมาแนะนำแล้วกันว่าทำเหรียญอะไรดีนะครับผมนะสำหรับตัวละครนั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะหรือจะเป็นเลเวลแปดสิบก็ได้นะครับผมนะลองไป adapt ใช้กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็มาสู่นะครับเนื้อหาของคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก็หลายคน ที่มือใหม่นะครับผมต้องบอกว่าใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะควรใช้เหรียญแบบไหนนะครับผม
ผมพี่ผมแบบมีตัวละครอยากจะใช้เหรียญนั่นเองนะครับ จะทำยังไงดีนะ
ครับผมแน่นอนนะครับผมสำหรับเหรียญพื้นฐานนะที่พี่จะมาแนะนำนั่นก็คงจะเป็นเหรียญเซตนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ผมไม่มีเหรียญกิจกรรมนะครับผมนะถ้าน้องไม่มีเหรียญกิจกรรมนะครับผมเราแนะนำนะครับก็ไปใส่ลูฟี่ตัวอื่นก็ได้นะครับนี่เป็นไงโอเคไหมฮะใส่ลูฟี่ตัวอื่นก็ได้นะครับผมเซตแรกที่พี่แนะนำแน่นอนครับไม่พ้นสามลูฟี่นะครับผม ทำไมสามลูฟี่ถึงเป็นที่นิยมนะอันดับแรกเรามาดูเรื่องแท็กนะครับผม แท็กนะครับคือมันเยอะมากๆนะมันพี่มองว่าแท็กเยอะที่สุดแล้วนะครับผมนะเออมันได้แท็กนี้นะครับซึ่งถ้าน้องๆมีลูซี่นะครับผมเหรียญลูซี่เมื่อกี้ด้วยนะต้องบอกว่าแท็กเดโรซ่าจะเต็มนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญ damage ชัดเจนนะครับเพราะอะไรครับผมเพราะว่ามีนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อครอบครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะครับหลายๆคนหลายๆคนเนี่ยจะเอ่อจะงงนะครับผมว่าทำไม skill เดียวแต่ทั้งที่เลเวลเท่ากันนะครับผมนะก็เพราะอะไรครับผมเพราะว่าเขามีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราประมาทไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นชั่วร้ายนั่นเองนะครับผมนะแล้วถ้าใส่ลูซี่ด้วยคุณจะได้ในแท็กของเดดโรซาเต็มนะครับผมก็จะย่น cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นเซตที่ สามฟี่ที่ต้องมีอ่ะหลายๆคนถามอีกพี่ถ้าสามฟี่นี้ผมไม่มีเลยจะทำได้ไหมจัดไปน้องๆครับผมพี่ก็จะให้ดูนะครับว่าสามฟี่ที่ อ่า ที่จัดได้อีกจะเป็นยังไงอ่าอย่างนี้พอจัดได้ไหมนะครับผมนะซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เราจะไม่ได้แท็กอันบนนะครับผมจะไม่ได้แท็กอันบนสุดก็คือย่น cooldown นะครับผม skill หนึ่งแต่เราจะไปได้ในส่วนของ skill สองนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะได้ย่น cooldown ด้วยนะ skill สองนะครับผมแล้วก็ช่วง cooldown skill หนึ่งอีกนะครับผมอีกสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่าจะมาชดเชยในจุดนี้แทนนะครับผมนะเออสำหรับเหรียญสามฟี่ ซึ่งสามฟี่เนี่ยมันมีหลากหลายมากนะครับผมลองจัดกันดูแล้วกันเอาขอหลักๆเป็นสามฟี่แล้วกันในส่วนของคุณสมบัติเหรียญนะครับผมก็ เอาตามที่เราชอบเลยแล้วกันนะครับผมแต่แนะนำเหรียญเซตแรกที่พี่แนะนำนะครับก็คือเป็นเซตของเดดโรซานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบเออผมไม่มีลูซี่ผมทำยังไงก็ไปใส่รอเออขออภัยนะครับผมไปใส่ในส่วนของโซโลก็ได้นะครับผมไปใส่ในส่วนของโซโลวาโนะก็ได้เออไม่ใช่โซโลวาโนะโซโลเลสโรซาก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญสายโล่สุดโหดที่บอกว่ากัปตันคิด ลอเออไม่ใช่ลอสิกัปตันคิด ลูฟี่โอนินะครับผมหรือแม้กระทั่งจะเป็นอูรุสหนวดดำอะไรก็ตามนะครับผมควรจะมีไว้นะครับก็คือเซตเหรียญนี้นั่นคือเป็นสายโล่เนี่ยหลายคนบอกพี่ผมไม่มีไอ้บัฟฟาโลได้ไหมนะครับผมนะคือบัฟฟาโลมันเพิ่งมันเพิ่งอีเวนต์รอบก่อนนะครับผมถ้าน้องไม่มีบัฟฟาโลนะครับผมน้องก็เอาเป็นคาตาคุริก็ได้คาตาคุริเขียวนะครับผมนะก็จะลด damage เหมือนกันนะครับแต่ว่าแท็กเราจะได้น้อยนะครับผมนะแท็กก็จะได้น้อยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใส่ เราใส่เซตตัวเมื่อกี้นะครับผมที่เป็นเซต meta เลยนะครับผมนะก็คือบัฟฟาโลนะครับถ้าเราใส่บัฟฟาโลเข้าไปเนี่ยเราจะได้ในส่วนของดองกิโฮเต้ก็คือความเสียหายได้เราลดลงอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งเซตเนี้ยลดความเสียหายเยอะมากนะน้องๆน้องต้องทำนะครับสายโล่ต้องเล่นเซตนี้นะครับผม นะหลายคนบอกเออพี่ผมใส่เซตอื่นเซตอื่นก็มีเช่นสาม เอ เนลหรืออะไรก็ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงความถึกนะครับเซตนี้จะถึกที่สุด ถ้าถึกที่สุดแล้วนะ เข้าใจไหมเออนะครับผมโอเคแล้วมาบอกโหพี่ผมเวลแปดสิบน้องก็ออกไปตัวเท่านั้นเองก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะเออออกไปตัวหนึ่งก็จะเหลือสองตัวนี้นะครับผมนะ แท็กมันได้อะไรนะครับผมมันลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็นะครับผมแค่นั้นนะครับผมแค่นั้นแต่ถ้าเราใส่บัฟฟาโลไปด้วยเลเวลร้อยนะครับผมเราจะลดไปอีกนะครับผมนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะโอเคเราจะลดไปอีกนะครับผมอย่างบัฟฟาโลก็จะลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตทีมสมบัตินั่นเองนะครับและก็จะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าความเสียหายของเราจะลดไปถึงสามสิบเออขออภัยนะครับผมนะเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบเออยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ สามสิบเออ แม่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราพูดผิดแม่งเอ้ยพูดพูดผิดบวกเลขก็ผิดนะครับผมเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามเป็นสิบอีกอ่าโอเคนะครับผมก็จะลดความเสียหายไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอ่อในส่วนของ passive ของกัปตันคิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูขึ้นรูปไปดูนะเขาลดความเสียหายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วหมายความว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะลดความเสียหายถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมี damage ไหมเนี่ยวัยรุ่นนะครับผมนะคือเถื่อนมากๆนะครับผมลด damage ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับผมมาดูเซตที่พี่จะทำอีกนะครับผมนะก็คือต่อไปจะเป็นเซตสายวิ่งกระชากหัวใจเธอนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนใจเย็น น้องๆครับหัดใจเย็นนิดนึงนะพี่ต้องหาก่อนนะครับก็บอกว่าใจเย็นไงเอาล้อเล่นนะครับผมนะใส่ลมทำไมนะครับผมโอเคจัดไปนะครับผมนะสำหรับสายวิ่งนี่ไงเป็นสายวิ่งนะครับผม ก็ใส่เป็นในส่วนของรอเดสโรซ่านะครับผมเพราะว่ารอเดสโรซ่าเขาให้ความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เออถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผมหลายคนบอกเฮ้ยอันนี้ยังไม่ใช่สายวิ่งที่แท้ทรูจะต้องใส่เหรียญโดฟาด้วยใส่ไปด้วยนะครับผมแต่พี่ไม่มีนะครับผมเหรียญโดฟาโดฟาตัวเก่านะโดฟาสายวิ่งนะครับผมนะพี่ไม่มีเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะครับผมนะ โอเคใส่แทนบาวแมนก็ได้นะครับผมหรือว่าใส่แทนลูฟี่อ่าลอนั่นเองนะครับโอ้โหเซฮาฮานะครับผมเป็นเหรียญในส่วนของสามโบ fucking R นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าแท็กมาเต็มไม่ต่างกับลูฟี่แน่นอนนะครับผมนะคือแท็กเยอะมากๆนะครับแต่เป็นเหรียญที่ทำยากนะครับผมพี่ต้องบอกก่อนเพราะอะไรถึงทำยากนะครับผมเพราะว่า นะครับการที่เราจะมีสามโบอาได้นะครับผมแสดงว่าคุณก็ต้องเกลือมากๆเหมือนกันนะครับผมในการที่คุณเปิดกาชานะครับสามโบอาเป็นเหรียญที่พูดถึงว่าถ้าเทียบกับสามฟี่แล้วนะครับผมสามโบอาจะเป็นเหรียญที่ให้ความถึกมากกว่านั่นเองนะครับผมนะทำไมถึงให้ความถึกมากกว่าเพราะว่านี่ครับผมนะเดี๋ยวเปิดให้ดูใจเย็นความเสียหายที่ได้รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่ว้าวมันสุดจริงๆนะครับคือจะเพิ่มความถึกด้วยและก็จะเพิ่มความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเฮ้ย เอาจริงๆนะเหรียญเนี้ยพูดถึงนะพี่ชอบมากกว่าเหรียญสามฟรีอีกเลยเอาจริงๆนะครับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่านะครับผมคุณสมบัติของเหรียญก็ไม่ธรรมดานะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแรงมากนะครับผมเนี่ยสร้างความเสียหายเยอะมากนะคือมันมันดีกว่าเหรียญสาม สามฟรีเหรียญแรกนะครับผมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าลูซี่นั้นนะครับผมจะเพิ่มเลือดให้ตอนดึงธงซึ่งมันไม่คุ้มเลยนะเอาจริงมันไม่คุ้มเลยวัยรุ่นนะครับผมซึ่งสามโบอาเนี่ยระดับ top เซิร์ฟใช้กันนะครับผมถ้าคุณมีสามโบอาคุณมีเหรียญทานนะครับผมคุณทานได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าทำไมมันทานยากรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีพลังโจมตียังไงล่ะน้องพลังโจมตีถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับผมน่าจะน่าจะอยู่ในเหรียญแรกนะครับผมนะซึ่ง เออเนี่ยครับมีพลังโจมตีอยู่เหรียญเดียวนะครับผมซึ่งออกยากอยู่แล้วนะส่วนเหรียญอย่างอื่นเนี่ยมันไม่มีนะมันไม่มีพลังโจมตีของน้องดูดิมันมีแต่แบบเลือดนะครับผมหรือไม่ก็ป้องกันนะครับผมอันนี้คืออนาถจิตนะครับผมแล้วก็มันจะออกส่วนใหญ่ย่นหมดสติด้วย คือมันโอ้ จี เอ็ม วัยรุ่นนะครับผมทำยากต้องมีเหรียญทานนะครับผมถึงเก้าเหรียญเลยนะเว้ยเอาจริงๆนะมีเหรียญทานเก้าเหรียญเลยนะครับถึงเหรียญสามโบอาจะเถื่อนมากๆเลยนะต่อไปนะครับผมมาในส่วนของเหรียญโรเจอร์กันบ้างนะครับผมนะซึ่งเหรียญเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับมันเหมาะสำหรับคนเอากดออกเพื่ออะไรมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบฆ่านะครับผมนะคือสายฆ่าสายเลือดสาดนะครับผมมันต้องเป็นเซตนี้น้องๆนะครับผมเพราะอะไรนะเพราะเซตนี้ต้องบอกเลยว่าเมื่อคุณ เค โอ นะครับผมนะย่น cooldown skill หนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะย่น cooldown skill หนึ่งอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและย่น skill หนึ่งนะครับผมอีก แปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะย่น แปด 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 ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะคุณคิดภาพดูว่าถ้าโรเจอร์ใส่เซตนี้แล้วปาดตายนะครับผมซึ่งเขามี passive ในการลด cooldown อยู่แล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมนะเมื่อปาดศัตรูนะครับผมและบวกไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะน้องๆนะครับผมคือบอกเลยว่าแม่ง cooldown ไวมาก skill คามุสริคือไวมากๆนะครับผมแต่จำเป็นที่จะต้องปาดศัตรูให้ตายนะครับผมนะขออภัยนะมือลั่นนะต้องปาดศัตรูให้ตายน้องๆครับผมถ้าปาดไม่ตายเราจะตายเองนะจ๊ะเป็นเหรียญที่พี่เคยใช้นะครับและทำให้นะครับผมพี่สามารถปาดได้สองทีเหมือนใช้เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนใช้อะไรนะเหมือนใช้โปรเลยนะครับวันนั้นรู้สึกพี่จะโดน report ทันทีนะครับผมว่าโรเจอร์คุณใช้โปรโอพีไปบอยใช้โปรนะครับผมไม่ได้ใช้โปรนะเพราะเราใช้ในส่วนของนี่นั่นเองครับเหรียญสามเอ่อกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับแต่ข้อเสียของเขาคือ tag มันจะขี้ไก่มากๆนะครับผมนะ tag มันขี้ไก่ไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ก็เน้นถ้าคุณชอบฆ่าคุณเอาเหรียญนี้นะครับผมไปเล่นอีเวนต์ลุยตะลุยสายหมัดได้เลยนะครับผมนะอีเวนต์เขาเรียก Fight Battle นะครับผมนะคุณเอาเหรียญนี้ไปลุยได้เลยนะครับผมเป็นเหรียญที่โหดมากซึ่งพี่ก็ทำไว้นะเว้ยพี่ก็ทำไว้นะครับไว้กระทืบนะครับผมศัตรูหรือคนที่เล่นใน Battle Fight นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนใหญ่พี่จะโดนกระทืบมากกว่าอ่านี่เป็นเหรียญลด cooldown น้องๆโอเคนะครับผมสำหรับเหรียญที่พี่อยากจะแนะนำมากๆเลยเหรียญหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับซึ่งพี่มองว่าเหรียญนี้นะครับลด cooldown ได้ดีกว่าโรเจอร์เหรียญแรกที่พี่แนะนำไปตะกี้นะครับผมเพราะอะไรน้องเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่าเรามีในส่วนของนี่ฮะย่น cooldown skill หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีหนวดดำนะย่น cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและ ย่น cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อครอบครองสมบัติได้น้อยศัตรูเอาง่ายๆว่าเซตนี้ถ้าครอบครองสมบัติได้น้อยนะครับผมคุณ cooldown ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงนะครับผมหนวดดำนะเหลือไอมาเชลดิทิชนะครับผมนะ ที่เขานะครับผมยืนอยู่ในสมบัติตัวเองนะครับผมจะย่น cooldown อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้องๆครับถ้าน้องๆได้เล่นเหรียญเซตนี้พี่จะบอกก่อนนะครับว่าน้องๆต้องอยู่ในธงตัวเองนะครับผมนะแล้วพออยู่ในธงตัวเองนะครับและธงน้อยกว่าน้องๆก็จะสามารถลด cooldown ไปถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะจ๊ะน้องๆและยังไม่เท่านั้นนะครับผม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอเว้ย เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่แถมให้นะครับผมเพราะย่น cooldown skill หนึ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน tag มารีนฟอร์ดอีก โคตรเถื่อนนี่ยืนเฉยๆคือผมย่น cooldown ไปแล้วถึง สี่สิบ เท่าไหร่วะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องๆ จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมและถ้าเราฆ่าได้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณเตรียมปาดอีกครั้งได้เลยนะครับผมพอย่น cooldown ถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเหรียญนี้แต่เหรียญนี้ต้องใช้ประโยชน์จากมันโดยการยืนธงนะครับและธงสมบัติน้อยกว่า ถ้าธงสมบัติเยอะนะครับผมนะก็จะ ได้แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งหมดนะครับผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะเฮ้ยเหรียญนี้มันเถื่อนนะน้องแต่ต้องบอกก่อนว่าเหรียญนี้ข้อเสียคืออะไรครับข้อเสียคือ damage ไม่มีนะครับผมเพราะว่าอะไรฮะไม่มี tag เพิ่ม damage เลยนะครับไม่มีเลยนะครับก็คือเหรียญนี้จะเบาหวิวเลยนะแต่แลกมาการลด cooldown ถามว่าคุ้มไหมขึ้นอยู่กับ step การเล่นครับน้องๆนะแล้วถ้าน้องๆบอกว่าถ้าผมไม่มีอีกนะครับผมพี่ก็แนะนำนะครับผมก็ใส่ไปสองเหรียญนี้ก็ได้นะเอาจริงนะครับผมนะใส่สองเหรียญนี้ก็พอนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับพี่มี ไอ ดี แจกด้วยนะครับผมไปติดตามในแฟน fucking page ได้นะจ๊ะก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับ Artornative Channel นะครับผมนะก็ฝากติดตามกันนะครับก็อย่าลืมนะครับการที่เรานะครับผมจะเล่นเกม One Piece ได้มีศักยภาพมากๆนะครับผมนะมันต้อง เกิดจากการที่เราเล่นตัว meta นะครับผมนะย้ำเลยนะครับเกมนี้ตัวละครนำ skill play นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของเหรียญและค่า sub นะครับผมคุณก็ต้องจัดให้เป็นนะครับวันนี้ก็แนะนำเหรียญกันไปแล้ว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน Goodbye Good Night นะครับผมนะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับผมคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะครับโอ้มึนหัวแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามกันด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดี
よう、侍。カムサリ。